วันนี้อยู่กับ BYD Seal 5 DM-i Super Hybrid รถไซส์ใหญ่แต่ราคาคาดการณ์ว่าจะอยู่ในกลุ่ม Eco Car และสามารถเสียบปลั๊กชาร์จไฟได้ด้วยวิ่งไฮบริดก็ได้วิ่งไฟฟ้าเพียวๆ
วิ่ง
ก็ไกลสูงสุด 120 กิโลเมตรต่อการชาร์จมาตรฐาน NEDC ก่อนเนี่ยเราพาไปดูรายละเอียดกันและคลิปนี้เราจะพามาดูนะครับว่าไฟหน้าไฟท้ายเนี่ยเวลาตอนกลางวันนะจะมีการแสดงผลไฟเลี้ยวต่างๆ
ตาม คลิปก่อน
อย่างไร เพราะเขาบอกว่าล้ำและหรูมากภายในเน้นเรียบหรูแบบนี้เลยตามที่เห็นแถมเบาะโดยสารตอนหลังก็มีแอร์และมี
ภาย
USB มาให้ครบๆเลยอ่ะเราไปดูเรื่องของไฟเลี้ยวกันดีกว่า ทาง BYD เขาบอกว่ารุ่นเนี้ยนะฮะกล้าทำตลาดมากๆเลยให้ออปชั่นระบบไฟมาจัดเต็มเลยหน้าเป็นแบบไฟ
เลย
LED เต็มระบบนะครับไฟ Daytime Running Light เนี่ยถ้าเกิดเปิดไฟเลี้ยวก็จะแทนที่ด้วยสีเหลืองแบบนี้ แต่เวลาขับปกติก็จะเป็นสีขาวเนาะการแสดงผลของไฟเลี้ยวฝากระจกมองข้างก็จะเป็นแบบนี้เลย แต่ไฮไลท์จริงๆ คืออยู่ด้านหลังไฟ LED Light Guiding เป็นบาร์ยาว
ไฟ
แล้วก็ไฟเลี้ยวนี่เป็นแบบ Sequential ด้วยนะฮะทำตลาดในรูปแบบรถหรูเลยคิดดูแล้วกันว่าตอนกลางคืนขับตามเนี่ยจะชัดเจนแจ่มแจ๋วขนาดไหนนะครับไฟเลี้ยวก็เส้นใหญ่ใช้ได้นะส่วนด้านล่างแดงเลยคือไฟตัดหมอกด้านหลังจุดสีขาวคือไฟถอยหลังนั่นเองจะอยู่ด้านล่างสุดเข้ามาใกล้ๆจุดติดตั้งจะอยู่แบบนี้เลยนะครับไม่แน่ใจว่าอยู่ใต้ไปหรือเปล่าเนอะเดี๋ยวรอดูการใช้งานจริงยาวๆแล้วกันทั้งหมดของลูกเล่นไฟหน้าไฟท้ายของ
คุณ จุดสี ซูม และนี่คือ
BYD Seal 5 DM-i Super Hybrid นั่นเองครับรีวิวเจาะลึกลองขับจัดเต็มแล้วก็ลองใช้งานไฟฟ้าจริงๆเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับไปต่อที่แอปแดงช่อง
ดู
Cokey P ครับผม